เหตุในพุทธกาลเรื่องนางปุณณทาสี ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับบำเพ็ญพุทธกิจอยู่ณเขาคิชกูฏ พระองค์ได้นำเรื่องของนางปุณณาทาสหญิงของเศรษฐีแห่งกรุงราชคฤห์มาตรัสพระธรรมเทศนา ดังนี้ ในกรุงราชคฤห์มีเศรษฐีตระกูลหนึ่งที่เลี้ยงดูบริวารและสัตว์เลี้ยงมากมาย วันหนึ่งเศรษฐีได้มอบหมายให้นางปุณณาผู้เป็นทาสีซ้อมข้าวเปลือกจำนวนมาก ซึ่งนางปุณณานั้นก็เร่งทำงานอย่างขยันขันแข็งในโรงกระเดื่องตั้งแต่เช้า พอมืดค่ำก็ยังไม่เสร็จ นางก็ได้จุดประทีปให้ความสว่าง แล้วก็ซ้อมข้าวต่อไปอีก นางซ้อมข้าวจนเหงื่อชุ่มกาย พอเหนื่อย นางก็ไปยืนพักตากลมอยู่ข้างนอกโรงกระเดื่อง ในสมัยนั้น พระทัพพมัลลบุตร พระผู้ทำหน้าที่จัดแจงเสนาสนะแก่พระภิกษุทั้งหลาย ได้ถือตะเกียงนำทางพระภิกษุที่ฟังธรรมในโรงธรรมสภาเสร็จแล้ว ไปส่งที่ที่พักบนภูเขา และได้เดินผ่านมาทางที่นางปุณณาทำงานอยู่พอดี นางปุณณาเห็นพระภิกษุทั้งหลายเดินไปบนภูเขาด้วยแสงสว่างนั้น จึงคิดว่า เรายังไม่ได้นอน เพราะมีทุกข์ที่ต้องรับผิดชอบงานให้เสร็จอันนี้เข้าใจได้ แต่เพราะเหตุไรพระภิกษุผู้เจริญทั้งหลาย ป่านนี้แล้วยังไม่ได้หลับไม่ได้นอน แล้วนางก็เข้าใจเอาเองว่า พระภิกษุอาจจะไม่สบาย หรืออาจจะถูกงู หรือสัตว์มีพิษกัดเป็นแน่ พอรุ่งเช้าก่อนออกไปทำงานตักน้ำใส่ตุ่ม นางปุณณาก็คิดว่าจะทำขนมไว้กินระหว่างทางที่ไปท่าน้ำ แล้วนางก็หยิบรำมาชุบน้ำให้ชุ่ม ปั้นแผ่ให้เป็นขนม ปิ้งกับเตาถ่านไฟ เสร็จแล้วก็ห่อไว้ในชายพก จากนั้นจึงถือหม้อเดินไปยังท่าน้ำ แต่ก่อนที่จะถึงท่าน้ำ นางพบพระพุทธเจ้าเสด็จผ่านมาพอดีพร้อมกับพระอานนทเถระ นางคิดว่าเป็นโอกาสอันดีที่วันนี้นางมีขนมอยู่ นางจะถวายพระองค์ เพราะในวันก่อนนางได้พบพระองค์ แต่นางไม่มีสิ่งของใดจะถวาย ครั้นวันที่นางเตรียมของไว้ถวาย แต่นางก็ไม่ได้พบพระองค์อีก วันนี้เป็นวันที่เหมาะสมที่สุดแล้ว นางจะลองถวายดู ถ้าพระองค์จะทรงรับขนมที่ไม่ได้เลิศเลอประณีตของนาง คิดได้ดังนี้แล้ว นางจึงรีบวางหม้อ ถวายบังคมพระศาสดาแล้วกราบทูลว่า ขอพระองค์จงทรงรับทานอันเศร้าหมองนี้ ทำการสงเคราะห์แก่หม่อมฉันเถิดพระเจ้าข้า พระศาสดาทอดพระเนตรดูพระอานนท์เถระ แล้วทรงรับบาตรจากพระอานนท์ น้อมบาตรที่พระราชาถวายไว้เข้าไปรับขนมของนาง นางปุณณาวางขนมนั้นลงในบาตรของพระศาสดาแล้วถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ แล้วนางก็กราบทูลว่า ขอธรรมที่พระองค์ทรงเห็นแล้วจงสำเร็จแก่หม่อมฉันเถิดพระเจ้าข้า พระศาสดาได้ทรงกระทำอนุโมทนาว่า จงสำเร็จอย่างนั้น นางปุณณาปราบปลื้มใจเป็นที่สุดที่พระพุทธเจ้าทรงรับขนมของนาง แม้ในใจนางจะคิดว่า พระองค์ทรงรับเพราะต้องการสงเคราะห์แก่เรา พระองค์คงไม่เสวยหรอก คงประทานให้แก่กาหรือสุนัขข้างหน้า เพราะพระองค์รับบาตรของพระราชามา และกำลังเสด็จไปยังพระราชมณเฑียรของพระราชา คงจะเสวยโภชนะอันประณีตเป็นแน่แท้ แม้พระศาสดาก็ทรงดำริว่า นางปุณณานั่นคิดอย่างไรหนอ และเมื่อทรงทราบวาระจิตของนางแล้ว พระองค์จึงทรงทอดพระเนตรไปที่พระอานนท์ แสดงอาการที่จะประทับนั่ง พระอานนท์เถระจึงปูลาดจีวรถวาย พระศาสดาได้ประทับนั่ง เตรียมจะฉันขนมณที่แห่งนั้น เทพยดาที่เฝ้าดูอยู่ณที่นั้น ก็รีบมาบีบน้ำผึ้งอันมีรสทิพย์แห่งสวรรค์ใส่ลงไปในขนมนั้น ส่วนนางปุณณาก็ได้ยืนดูเหตุการณ์อยู่ในที่ไม่ไกลจากตรงนั้นเช่นกัน ในเวลาที่เสร็จภัตกิจ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเรียกนางปุณณาเข้ามา แล้วตรัสถามว่า เพราะเหตุไรเจ้าจึงดูหมิ่นสาวกทั้งหลายของเรา นางปุณณากราบทูลว่า หม่อมฉันไม่ได้ดูหมิ่นพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า คืนก่อนเมื่อเจ้าเห็นสาวกทั้งหลายของเราแล้ว เจ้าคิดอย่างไร นางปุณณากราบทูลว่า หม่อมฉันคิดว่าเรายังไม่ได้เข้านอน ก็เพราะทุกข์ที่ต้องทำงานให้เสร็จ ส่วนท่านผู้เจริญทั้งหลายนั้นยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะเหตุใด คงเป็นเพราะมีพระภิกษุบางรูปไม่สบาย หรืออาจได้รับอันตรายจากสัตว์มีพิษ พระเจ้าข้า พระศาสดาเมื่อทรงสดับถ้อยคำของนางปุณณาแล้ว พระองค์ตรัสว่า ปุณณา สาวกทั้งหลายของเราไม่หลับ เพราะเป็นผู้ที่ประกอบไปด้วยธรรม ธรรมที่ทำให้ตื่นรู้อยู่เสมอ ธรรมอันได้แก่ไตรสิกขาที่มีอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน อาสวะทั้งหลายจึงตั้งอยู่ไม่ได้ เมื่อไม่มีอาสวะ จึงเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยในพระนิพพาน เมื่อจบพุทธดำรัสของพระพุทธเจ้าแล้ว นางปุณณาทาสีก็ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลทันที ทั้งๆที่ยืนอยู่แบบนั้น เมื่อจบเทศนาธรรมนี้แล้ว เหล่าพุทธบริษัททั้งหลายที่รับฟัง ก็ได้บรรลุอริยผล ตั้งแต่โสดาปัตติผลเป็นต้น จบเรื่องนางปุณณทาสี